สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เฮาก็ต้มใบหมากกันหุงเรียบร้อยเนาะ ต้มแล้วเอาใบกลางๆคือท่านผู้ชมเพิ่นบอกกันแหล้วเนาะ ลองเบิ่ง <coughs> ลองเบิ่งเนาะ เฮากำลังสิพาท่านผู้ชมเข้าไป ในเฮือนของยายเนาะ แก้มบุ๋มยังบ่ตื่น
นี่ก็กำลังลงมาคือกันได้ดอกเลย
กับสวัสดีพี่น้องเฮาต้มมาเรียบร้อยแล้วป้าลุงเอ้ยใบมังหุ่งกันเนาะเขียวประมาณมันจอกปลายหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น เกี่ยวประมาณจะออกปลายพี่น้องเอ้ย แต่กับเพิ่นก็สิให้มันฝุ่นมันนอนซะก่อนแล้วก็สิตักตักเอาเนาะ ตักออกมาก็ได้ค่อยๆตักออกมา
มาใส่จอกมาเห็นบ่เฮ้ย จอกสีเขียวๆเห็นบ่
อยู่นอก
จอกเราเองใบเขียว
นั่นแหละ
อย่าลีน
เอามาแต่เฮือนสิไปอัน
อืม <laughs> เพิ่นนอนกับพ่อเพิ่นได้น้องแก้มบุ๋ม
มาหนึ่งมาหนึ่ง
เอาไปเนาะ
อืม
มันจอกหนึ่ง
ดีได้จอกหนึ่งพี่น้อง
เทศขวดของเรา
เออแล้วก็สิเทใส่ขวดให้เราดูด
อืม
ให้เรากินซะก่อนตอนนี้เรายังดูดน้ำอยู่
อืม
คันสิออกมากก็ย่านพิษใจเพิ่นให้เพิ่นกินซะก่อน
อืมอืมอืม
แล้วเฮาสิหายน้ำอันนี้ให้เพิ่น
กินน้ำเบิดคืน
น้ำเนี่ยจะกินละลายว่าเอาสายตัวโยมให้กูโลด หายเมื่อคืนกินแต่น้ำ
อืม ดีแล้วเรากินน้ำนะ
จะหน่อยเอิ้นจะหน่อยเอิ้น
อืม
จะตีหนึ่งมาบ่ไหวแล้วอยากนอนแล้ววะ
กระตุกกระตุก เสียน้ำอุ่น เงินมาเฮ้ย
พอพอพอ
มาเฮ้ยกระตุกน้ำ
ลีนแล้วพอ ลีนกินลีน
ว่าคนมากินน้ำกินลายแม่ๆน้องกันบุ๋มอะไรพี่น้อง
อืม อืมอืม
กินน้ำนะเบิดเถื่อละลิตรเฮากิน
อืม พอ
ร้านสาวก็กินละลายเลยแม่
แถวร้านช้าบ่มีแถว เริ่มเรื่องร้านครัวนะ
น้ำบ่ได้อยากมีเลย
กินน้ำพี่น้องเรากินน้ำ
เออยานี่ นั่งหลัง
อืม
เหยียบไรบอกกูก่อน อย่ารีบไรครัว นี่ เออเบิ่ง
กินน้ำเบิดคืนกินน้ำเลย
ไปเล่นได้อีก
ได้
หนึ่งสองสาม
พริกพริก
โอ
คอยนะเฮ้ยคอย
้
ดึงขึ้นในเพิดโอ้ย เต็งกัน
<laughs> ตำกัน <laughs> โอ้แล้วพริกบ่น่ะ เออ
เออต้องผิกให้เล่าหั่นแหละ
อืมอืมอืม
ต้องจับผิกได้แต่ว่าเราผิกเองได้
อืม จับพริกน้องแก้มบุ๋มก็มานอนเผาแม่ใหญ่เบิดคืน นอนข้างพ่อเพิ่น ต้องคอยเบิ่งคอยดูแลเนาะ
เอามา
อย่าเปิดและสากแบตไว้เด้ออย่าให้ผลิตเด้อ
เออเสียมาสาย
สายสากแบตก็ระวังดีๆแม่เราห่วงแท้ๆได้
เอาเมื่อไว มาไวเลย
อืม เพิ่น <coughs> เพิ่นกินน้ำใส่กวดเนาะ มีแต่ใส่กวดน้ำแล้วก็แล้วเพิ่นก็ดูดกินพี่น้องเอ้ย อืม
ไม่ใช่
น้องแก้มบุ๋มทำความสะอาดพี่น้องเอ้ยเก็บไว้ ให้เป็นระบงระเบียบ
อยากก้านหมูตอนเฮินบ่เบก็ได้
เบิดนะ
เราก้านเอาใบ
บ่เอาแต่ใบมันแต่เป็นพวกขึ้นมาเด้ตัวก้านนั้นบ่ได้เอาเขา
อืม
ต้มแล้วก็เคี่ยวลงแบบให้มันมีแต่น้ำยา
สวัสดีพี่น้อง
อืม
มาเยี่ยมแม่ดองเพิ่น
พ่อใหญ่จอยมานอนแต่เมื่อคืนนี่กับเฮาพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้เมื่อ
แม่ดองเพิ่นป่วย
<coughs> อันนี้คือเพิ่นป่วยเป็นโรค
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอานี้
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเด้อพี่น้องเด้อ โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายเนาะ
เนาะแต่ว่าในไหนเห็ดนั่น ก็ให้ที่พันดาวและตามให้ที่พันกี
ไปหาหมอหมอก็บ่รับแล้ว ต้องนอนอยู่เฮือน ให้อยู่เฮือนเพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดเนาะ ไปไสก็ลำบากแถมหมอเพิ่นก็บ่อยากให้นอน
อย่าเริ่มมันเย็นซะก่อน
เดี๋ยวจะ
คันว่าเป็นแฮงแบบนี้เพิ่นแฮง
เขาออกมันหุ้นมัน
แบบบ่ให้นอนเพราะว่าเป็นโรคมะเร็งเนาะมันก็ต้องปัวมันก็ต้อง ใช้ค่าใช้จ่ายก็หลาย แถมกับ เซายากหั้นนะพี่น้อง
เราอยากว่าเราอยากม่วนปากบ่
เล่นปากบ่
แปรงพันบ่ถามดู
แปลง
อืม
นับมาผม
ลูกมัดผมใช่ไหม
สิหายสกระตุกน้อยให้เพิ่นดู
อืม เป่าก่อน เป่าให้มันสิอุ่นๆ
หายใจก็ไปถิ่มลงน้ำ ไปลงน้ำพุ้ยนี่
มันสิเย็นบ่บ่
ก็เย็นน่ะเลยเว้ย
เอามาเป็นทางเลย
หายรถหายรถ
ตุกน้ำมันสิบ่บุ้มบ่
ลมกระยามันแล้ว
กระยามันแล้วหาไม้น่ะ
อืม
หายใจหายใจหากระปุกหลายอันมันเด้งนี่
เออเอาไปทิ้งไว้พุ้ยก่อนพอ
อ่า เอาอยู่ไล่มา
นะนี่ในคุกตัวหนึ่ง
โอ้เห็นโทรศัพท์พ่ออีก
เอาปรุงนะเรากินยาก
กูบอกยัง
เอาคนกินเนาะ
ต้มใส่น้ำบ่หลายปานใดพอดีถ่วมใบมะคุงน่ะเคี่ยวมันได้น้ำกว่านี้ อันนี้น้ำมันอยากหลายไปได้นี่ เอาพอดีจอกหนึ่ง
มึงเอาตุกน้ำหน่อยให้แม่หน่อยลูก อยู่เฮือนพาไปตุกเป่านะลูกไป
ใส่ง่ายคือหยังนี่แม่น้องแก้มบุ๋ม
สอนนักเรียนขี้ข้าเอามาละลาย
ไปแล้ว
เอามาลูก อย่าไปบอกหลานเป็นยิ่งล่างเคยล่างบวง
เป็นอะไรกับมา ไว้
เออเออนำเนาะ
เปลี่ยนเพิดบ่
ยังหลัง
เปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยน ว่าสิลงวัดสิลงอยู่บ่ได้
นี่เอาไปถามมา
ยายเฒ่าใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย
มาอีกบ้านยังบ่ได้ลงบ่ว่าซั่น
ฮ่า ละ100กว่าปีพี่น้องเอ้ยบ่ได้แม่นว่า60เลย100กว่าปีได้นี่นะ จักร้อยเท่าไรแล้วบ่จื้อ
ตั้งแป้ง
แต่ลูกกกแล้วน่ะ70-80แล้ว
ห้องนี้จะหัน
<laughs> พ่อจะน้องลูกว่าซั่น
แม่ใส่ละ ล้างมือเด้อ
แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังสิเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เพิ่นเนาะตอนนี้เนาะ
พี่มาลินเอาไปบุ๋มพี่
ยายก็มาลิ้น
นี่พ่อนะ
ยายเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามลูกสาวเพิ่นลูกสาวบ่สบาย แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังเลือกเสื้อผ้าให้
แล้วเฮาว่าสิพาก่อนเขาจะก่อนเขาเอาบุญแล้วเสียแล้ว
แล้วใส่กระบุดมา
ใส่จ้อยใส่กระบุดมา จักก็ยังใส่กระบุดสาวบ่
นั่นแหละเฮาก็เอ้าคือเห็นเพิ่นใส่กระบุดเฮาก็ยังงง
หน้าเฮ้ย
ตอนนี้เรากำลังแปรงฟันพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยบ่ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เราก็เลยแปรงฟันเพราะว่าคันเราบ่แปรงฟันแล้วเราเจ็บปาก เราเจ็บแขวเราก็เลยทำความสะอาด เห็นว่าเราป่วยแบบนี้เราสะอาดได้พี่น้องเอ้ยเราทำความสะอาด อันอย่างน้อยหนึ่งเราบ่ได้แล้วเราต้องเฮ็ดให้สะอาดเนาะ ฟันเราก็ต้องสะอาด
ล่างอีกล่างอีกแปลงล่าง
ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังสิเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรา พ่อน้องแก้มบุ๋มกับแม่น้องแก้มบุ๋มกำลังซอยกันทำความสะอาดพี่น้องเอ้ยมีบ่อนแขกบ่อนคนมานอนพี่น้องแขกคนมานอนเนาะมานอน เป็นหมู่ลาวมานอนมาเยี่ยมมายามญาติพี่น้องใกล้เคียงนี่แล้ว มากับเวลานอนก็นอน เวลาพักก็พัก เบิ่งแยงซอยกันเนาะญาติพี่น้องเพิ่นบ่ถิ่มบ่ปากันได้ ทางประเทศลาวเพิ่นก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยถ้าเจ็บถ้าป่วยก็ มาอยู่มาเผามาเยี่ยมมายามกันปกติเนาะ ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังป้อนน้ำให้ย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ป้อนน้ำป้อนในให้เรากินเนาะ ดูแลพี่น้องเอ้ยดูแลมีแต่แม่น้องแก้มบุ๋มนี่แหละดูแล
ตีแล้วนะ
เบิ่งแยง
เอาไปใส่
แล้วเมื่อยบ่จัก
อย่าพาอย่ากิ๊กยา เช็ดให้แน่กินหน่อยก่อน
ของนางก่อนมาไปอัด
แม่น้องแก้มบุ๋มกับพ่อน้องแก้มบุ๋มซอยกัน เอาเรานอน
เอาผมมาสอน บอย มันแดดได้เลยมื้อนี้นะ
เออเช้าเมื่อเถื่อเปลี่ยนก็มี
เปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วแหละมื้อละเถื่อ
<laughs> ต้องเรียกผู้นั้นผู้นี้ได้พี่น้องเอ้ย
ได้ยินได้ตัวเว่า
เราต้องเรียกได้
บอกแล้ว
เอามาล่างไหม
ตอนนี้ลูกไผ่เพิ่นสองคนเปลี่ยนซอยกันเปลี่ยนนั่น
ป้าแพ้ตัวนี้ก็ไปใส่ป้าเด้อ ตัวเฮาสิ
เปลี่ยนพืชเปลี่ยนหยังทำความสะอาดให้เพิ่นเนาะหากะแล้วพี่น้องเอ้ย ซอยกันแม่น้องแก้มบุ๋มแล้วก็ป้าเพิ่นเนาะ
ส่งแล้วเขาไปยังเลยก็ได้มั้ง
เรียบร้อย ตุ้มผมให้เราอันซ่อนให้เราอีกติมันยันเราหนาวนะ
มันหนัก
ตุ้มให้เราอีก
เดียว
ตบแต่ขานี่พ่อ
อืม
เก็บ ต้องไปเก็บขาไปเพิ่น
คนละห่มบ่เป็น
เอาเป็นแม่อย่า นะ
ดีแล้วเพิ่นกินน้ำมัน
ข่าวนั่นแหละเนาะ กินบ่ข่าว
น้ำต้มกัน
ต้องเอาข่าวให้ยาย
ใบมะขุ่งเลยเด้อพี่น้อง
เอาดูค่ะ
ที่ FC เพิ่นบอกนะเฮ็ดให้เพิ่นแล้ว อันมื้อก่อนเพราะว่าน้องนัด <laughs> บ่ได้มาบ้านแม่น้องแก้มบุ๋มเลยสัญญาณมันบ่มีพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้อ่านคอมเมนต์ บ่ได้อ่านคอมเมนต์เฮาก็เลยบ่ฮู้เนาะ FC เพิ่นผู้เพิ่นบอกเพิ่นก็เลยว่าข้อยบอกคือบ่เฮ็ด ตอนนี้เฮ็ดแล้วเด้อต้มให้แล้ว
กินแห่งดีกินแห่งดี กินแล้วมันสิเศร้าเขาให้กินโลด
กินโลดอดสากินยาย
หักไม้ด้วยนี่
หักไม้ยาดี
หักไม้ดีจ้ะ
เรากินได้พี่น้องเอ้ย
ต้มหักไม้คนเศร้าไร
FC เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นบอก
เพิ่นหัก
เศร้าหลายคนแล้วว่าซั่น
โอ้ยเพิ่นแห่งอยากกินพี่น้องเอ้ย
เออหาละกินนั่น
กินกินเลยกินเออเฮาสิต้มให้เบิดเฮาสิต้ม
กินสำหรับกินได้แล้วก็ เอาไว้
หักไม้ดีได้
กินเป็นหยังเราสิบ่กิน
เบิ่งเฮาไปตักข้าวก่อนเด้อ
พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ผมเพิ่นบ่
ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายด
ผมเป็นียาได้